สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่นะครับ ที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ภานุก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับ แต่ว่าเลี้ยงแล้ว ประสบความสำเร็จหอยไม่ตายนะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำวิธีการเลี้ยงนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกที่โทรมาสอบถามเพิ่มเติมว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่ก็มีอยู่หลายคลิปนะครับ หลายท่านที่เลี้ยงนะครับ อาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ ประยุกต์เอาก็ได้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เปิดดูของท่านอื่นก็ ลองทำตามดูนะครับ วันนี้ภานุก็จะมา นำเสนอแนะนำการเลี้ยงแบบง่ายๆสไตล์ของภานุนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บไข่หอยก่อนนะครับ แนะนำให้เก็บไข่หอยไปเพาะเองก่อนนะครับ ครับสำหรับเราได้ไข่หอยมาแล้วนะครับ พยายามแกะอย่าให้ไข่แตกนะครับ นำไข่มาวางบนกระดาษนะครับ กระดาษเป็นกระดาษชาร์ตบางๆนะครับ ห้ามเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ เพราะว่ามันจะมี หมึกนะครับ เราเอากระดาษแบบ กระดาษที่เขาใช้ในการอบรมนะครับ กระดาษบางๆนะครับ กระดาษชาร์ตกระดาษฟางนะครับ วาง เรียงไข่ไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ 5 วันนะครับ ไข่ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็จะเริ่ม ทยอยฟักนะครับ ประมาณ 10 ถึง 15 วันนะครับ หอยก็จะเริ่มฟักออกมาแบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นไข่หอยที่ฟักแล้วนะครับ ให้ฟักในกระดาษนะครับ ต้องระวังอย่าให้ มดมาเจาะนะครับ เราก็ต้องทำกันน้ำให้ดีนะครับ ต่อมาก็มาเตรียมภาชนะใส่น้ำนะครับ ใช้ภาชนะอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ แค่ใส่น้ำเราไม่รั่วนะครับ น้ำก็ใส่ประมาณ 1 นิ้วชี้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้สูงเท่ากับนิ้วชี้เรานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำก็เป็นน้ำคลองนะครับ น้ำคลองน้ำประปาก็ต้องพักน้ำไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หา แหนแดงหรือว่ามีพืชน้ำอะไรก็ใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ก่อน ถ้ามีแหนแดงก็จะดีนะครับแหนแดงก็จะช่วยให้ ตึงไนโตรเจนไม่ทำให้น้ำเสียนะครับ หรือว่ามีผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเราก็เอาลงเลยนะครับ ลงแบบนี้เอาลงไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอา หอยที่ฟักแล้วนะครับหอยที่ฟักตัวแล้วนะครับ ครับ ไปลงทั้งกระดาษนะครับ แบบนี้นะครับ เอาลงน้ำเลยนะครับ เอาลงทั้งกระดาษแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้